คุณอาจบอกตัวแทนประกันชีวิตนะครับหรือใครๆได้ว่าคุณไม่มีเงินซื้อประกัน แต่ในวันที่คุณกำลังพาคนที่คุณรักออกจากโรงพยาบาลนะครับ ไม่มีสิทธิ์บอกฝ่ายการเงินของโรงพยาบาลได้เลยว่า คุณไม่มีเงินจ่ายค่ารักษาพยาบาล เวลาทำงานให้กับลูกค้าแล้วเกิดความผิดพลาดนะครับทำงานไม่สำเร็จเราก็คงเก็บเงินลูกค้าไม่ได้เช่นกันใช่ไหมครับ แต่มีอยู่ธุรกิจหนึ่งครับที่ไม่ว่าจะทำงานสำเร็จหรือไม่สำเร็จก็ตาม สามารถเก็บเงินลูกค้าได้ทุกครั้งนั่นก็คือธุรกิจโรงพยาบาลนั่นเองครับ คนไทยส่วนใหญ่เวลาจะซื้อสินค้ามักชอบต่อราคาจนเป็นนิสัย จะถูกจะแพงไม่รู้ต้องขอต่อไว้ก่อน แต่เป็นเรื่องแปลกที่เราไม่เคยคิดจะต่อรองค่ารักษาพยาบาลที่มีราคาหลักแสนหรือหลักล้านเลยแม้แต่ครั้งเดียวครับ เตียงที่แพงที่สุดในโลกไม่ใช่เตียงแบรนด์เนมใดๆ แต่มันคือเตียงผู้ป่วยของโรงพยาบาลนั่นเองครับ อีกประเด็นที่สำคัญนั่นก็คือชีวิตคนเราต้องพบเจอใบเสร็จอยู่ 2 ใบนะครับ ซึ่งไม่สามารถหลีกเลี่ยงได้เลย ใบเสร็จแรกนั่นก็คือ ใบเสร็จค่ารักษาพยาบาล ที่เราไม่เคยรู้ว่าจะเริ่มต้นที่เท่าไหร่ 100,000 1 ล้าน หรือ 5 ล้าน ส่วนใบเสร็จใบที่ 2 ใบเสร็จค่าเบี้ยประกันครับ เพียงแค่หลักหมื่นก็มีวงเงินความคุ้มครองค่ารักษาพยาบาลประมาณ 10 ล้านคำถามคือระหว่างวางแผนเตรียมเงินปีละหมื่นต้นๆ หรือแค่พันเศษๆต่อเดือน เพื่อจ่ายค่าเบี้ยประกัน กับการเตรียมเงินจ่ายใบเสร็จค่ารักษาพยาบาลที่เราไม่เคยรู้ และไม่สามารถคาดเดาได้เลยว่า จะต้องใช้เงินจำนวนเท่าไหร่ แบบไหนสะดวกและควบคุมได้ง่ายกว่ากันครับ ดังนั้นการจ่ายเบี้ยประกันชีวิตและสุขภาพจึงเป็นการจ่ายเงินก้อนเล็กเพื่อปกป้องเงินก้อนใหญ่ เพราะบางครั้งคนเราเกิดมาทั้งชีวิต โรคภัยเป็นพิษสามารถทำให้เงินที่หามาทั้งชีวิต หายไปในพริบตาเลยนะครับ การป้องกันจึงเป็นวิธีที่ง่าย ใช้งบน้อยและประหยัดเงินมากกว่าการแก้ไขครับ เบี้ยประกันขึ้นอยู่กับเพศและอายุผู้ประกันนะครับ หากเพื่อนๆพี่ๆกำลังมองหาประกันชีวิตและสุขภาพ อยากวางแผนค่ารักษาพยาบาลไม่ต้องรอช้านะครับ ทักผมมาได้เลยครับ